ครับ รถรุ่นนี้เป็นรถสีบรอนซ์ พี่ชัยก็พามาชมด้านข้างรอบๆนะครับ
더는 참 을 수 없을 것 같 아.
แต่งออกมา สวยครับดูแล้วมีเสน่ห์ มากๆ
매번 거짓말로 흔들어 난 나를 모든 게 다 상처로 남 아
ครับพี่ชัยพาชมรอบๆนะครับ
이미 어긋나버린 너와 나 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘 이젠 내겐 이 자린 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me bye.
ครับพี่ชัยก็พามาชมนะครับ เป็น Ford Ranger นะครับ XL+ Sport นะครับ ก็มาดูนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ ชิ้นแรกเลยนะครับ ก็เป็นชิ้นแรกของ ไฟหน้า Multi Reflection นะครับ มีไฟตัว C แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นไฟสปอตไลท์นะครับ รวมถึงสกู๊ปหน้านะครับ เป็นรูปม้านะครับ ตัดดำตัดเทาสวยครับ รถรุ่นนี้ กระจังหน้า Ford นะครับ FORD เนี่ยครับ เป็นสีดำตัดแดงสวยครับ แล้วก็มีไฟยาวนะครับ เป็นไฟซีนอน ลูกค้าชอบแนวแบบนี้ก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ ติดตั้งให้ได้เลย ก็ พี่ชัยพามาชมด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นคิ้วแบบไม่มีหมุดนะครับ เรียบๆเลย เป็นคิ้วแบบเรียบๆเลย ฉะนั้น เวลาเช็ดรถหรือล้างรถก็จะง่าย การดูแลก็จะง่ายนะครับ เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมด้านล่างนะครับ แม็กนี่เขาเรียกแม็กเป็น ลายดอกไม้นะครับ ลายดอกไม้ แล้วก็ยางเป็นยางมอนเซอร์นะครับ AT 300นะครับ 265 70 R16 รุ่นนี้ก็ทำให้การขับรถดีขึ้นนะครับ ในการเกาะถนนนะครับ เครื่องยนต์นะครับด้านข้างก็จะเป็นเครื่อง 2.2 นะครับ 6 เกียร์ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด นะครับ มาชมเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีชุดกันสาดนะครับ มีราวหลังคา เราก็ติดให้การกันสาดเราก็ติดให้กับลูกค้านะครับ รวมทั้ง เบ้ามือจับนะครับ อันนี้ก็ติดให้กับลูกค้า ส่วนบันไดข้างล่าง อันนี้ก็มาพร้อมกับตัวรถ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ Ford นะครับ FORD Thailand นะครับ อันนี้คือแต่งให้ดูออกสวย ฉะนั้นสติกเกอร์เรามีหลายลายนะครับ มี100 ลายที่ลูกค้าต้องการเลือกนะครับ มาชมเรื่อยๆนะครับ ชุดเหล็กนี้เป็นชุดOutlander นะครับ ชุด roll bar อันนี้แข็งแรงมากครับ แข็งแรงและใหญ่ใหญ่มากเลย นะครับ ก็มีชุดฝาถังน้ำมัน นะครับ ก็ match กันนะครับ ระดับความสูง รถคันนี้จะเป็นรถที่สูง ฉะนั้นลุยน้ำได้ 80 เซนได้สบายนะครับ เครื่องยนต์เรา ก็มีการดูแลเป็นอย่างดีนะครับ เช็คทุก 15,000 โลหรือ 1 ปีนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ถูกครับประมาณคร่าวๆประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ รวมทั้ง ชุดครอบ ไฟท้ายนะครับ จะมีไฟเบรกไฟเลี้ยว ไฟถอยนะครับ ติดตั้งมาให้พร้อมเลย มาชมกันอีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้เป็นชิ้นสวยๆนะครับ รถรุ่นนี้แต่งให้กับลูกค้าก็เป็น FORD เป็นชุดฝาครอบฝาท้ายนะครับ ก็ทำมาสวยมาก รวมทั้งกันชนท้ายนะครับ เป็นของ Outlander แล้วก็มีหูห่วงนะครับ เป็นหูห่วง เป็นสีแดง ลากจูงได้สบายครับ ก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการลุยๆนะครับ ก็วันนี้พี่ชัย พามาชม ถ้าถูกใจรถสีนี้แต่งแบบแนวแบบนี้นะครับ ก็โทรมาหาพี่ชัยนะครับ 0925635369 หรือ Line นะครับ WAWWAN 555 หรือถ้าชอบใจนะครับ รถคันนี้ถูกใจก็ช่วยกด Subscribe กดถูกใจให้พี่ชัยด้วยนะครับ พี่ชัยก็จะพามารีวิวหลายๆคันครับที่วันนี้เราแต่งให้ลูกค้าเยอะมากครับ แล้วก็เราต้องการ คอนเทนต์ให้เห็นในการแต่งรถแต่ละรุ่นนะครับว่า แต่ละรุ่นแต่งออกมาสวยแบบไหน ถูกใจลูกค้า เป็นแบบไหนนะครับ เรื่องจัดไฟแนนซ์ โทรมานะครับ เดี๋ยวพี่ชัยให้คำปรึกษานะครับ ก็มีปัจจัยพี่ชัยช่วยก็บอกนะครับ ก็พี่ชัยฝากไว้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ